สอบเข้าม สี่ เรื่องมุมมุมในสามเหลี่ยมจะหามุมในสามเหลี่ยมอย่างไรมาดูนะ นะครับโอ้โหนะฮะ ข้อนี้จัดจ้านใช้ได้นะฮะข้อนี้นะฮะ <laughs> โอ้ ตัวแปรเพียบนะจริงๆแล้วมันมีตัวแปร x อันหนึ่งนะครับ สิ่งที่เขาให้มาคือมุม บี เอ ซี บี เอ ซี คือมุมนี้ใช่ไหม กับ เอ ซี บี เอ ซี บี เอาคือมุมนี้เนาะสองมุมนี้จะต้องบวกกันได้อะไร บวกกันได้หนึ่งร้อยนะฮะสองมุมนี้บวกกันได้หนึ่งร้อยอ๋อเดี๋ยวได้นะ คุณสมบัติของสามเหลี่ยมคือมุมภายในต้องได้บวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ มี สอง เอ็กซ์ แล้วก็สองมุมนี้บวกกันหนึ่งร้อยไปเลย อ่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบก็สามารถหา x ได้ อ่าเอาหนึ่งร้อยมาลบเหลือแปดสิบนี่ x เลยตอบเลยครับสี่สิบไปโอเค แล้วไง แทนค่าเหรอแทนค่าใช่ไหมแทนค่านะ x เป็นสี่สิบ สี่สิบบวกกับแปดสิบได้หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้หนึ่งร้อยบวกสี่บวกได้หนึ่งร้อยสี่สิบเนาะอืม อันนี้ สอง เอ็กซ์ ก็สองคูณสี่สิบได้แปดสิบโอเคเป้าหมายอยากได้อะไรสิ่งที่เขาอยากได้คือ A B C A B C อ๋อมุมนี้อ่าได้แปดสิบแล้ว มาบวกอะไรครับ A C B A C B อ๋อมุมนี้ เมื่อเรารู้หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมมุมประชิดก็ต้องเหลืออะไรบวกกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบก็คือหกสิบ ดังนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยสี่สิบไปกาข้อสองโย